อริยสงฆ์รุกขมูลในป่าช้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานที่มีวัตรปฏิบัติเคร่งครัด และเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างยิ่ง ท่านมักออกธุดงค์ไปยังป่าช้า เพื่อฝึกจิตให้เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่อความกลัว และใช้สถานที่นั้นเป็นโอกาสพิจารณาธรรม เกี่ยวกับความไม่เที่ยงของชีวิต หลวงปู่มั่นสอนให้เราพิจารณาความไม่เที่ยง ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เมื่อถึงเวลาก็ต้องแตกดับกลับคืนสู่ดิน น้ำ ลม ไฟ ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงไหลมัวเมาในกายนี้ แต่เพ่งดูซากศพเหล่านี้เถิด นี่คือสภาพของเราทุกคนในวันหนึ่งข้างหน้า ท่านสอนให้ละความกลัว กลัวอะไรหรือ กลัวผีหรือ ผีที่แท้จริงก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเอง จงภาวนาให้จิตสงบ แล้วความกลัวจะหายไป ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับใจที่ยังไม่รู้แจ้งเห็นธรรม ท่านสอนให้มีสติและเจริญมรณานุสติ ทุกลมหายใจคือก้าวที่ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ พึงระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต จงใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติธรรม และท่านสอนให้เห็นทุกข์และปล่อยวาง ดูเถิด ซากศพเหล่านี้เมื่อวานยังเดินพูดคุย วันนี้กลับนอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจ นี่แหละ คือสังขารที่ไม่เที่ยง เราจะยึดถือมันได้อย่างไร จงปล่อยวางเถิด และท่านก็ได้สอนให้ภาวนาในป่าช้า ที่นี่เงียบสงัด เป็นสถานที่เหมาะแก่การพิจารณาธรรม จงหลับตาภาวนา พุทโธ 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 กำหนดลมหายใจเข้าออก พิจารณาร่างกายของตนว่าก็เป็นเช่นเดียวกับซากศพเหล่านี้ ไม่มีอะไรจีรัง หลวงปู่มั่นมักจะสอนให้ศิษย์ของท่านออกปฏิบัติในสถานที่เงียบสงัด เช่น ป่าช้าหรือป่าเขา เพื่อให้เกิดความสงบและมีโอกาสพิจารณาสัจธรรมแห่งชีวิตได้อย่างชัดเจนที่สุด หลวงปู่มั่น ธุดงควัตรข้อรุกขมูล คือร่มไม้ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน การอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งปราศจากที่มุงบังและเครื่องป้องกันตัว ย่อมทำให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ จิตที่ตั้งความรู้สึกไว้กับตัวย่อมเป็นทางถอดถอนกิเลสไปทุกโอกาส เพราะกายเวทนาจิตธรรมหรือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ที่เรียกว่าสติปัฏฐานและสัจธรรม อันเป็นจุดที่ระลึกรู้ของจิตแต่ละจุดนั้น ย่อมเป็นเกราะเครื่องป้องกันตัวเพื่อทำลายกิเลสแต่ละประเภทได้อย่างมั่นเหมาะ ซึ่งไม่มีที่อื่นใดจะยิ่งไปกว่า ฉะนั้นจิตที่ระลึกรู้อยู่กับสติปัฏฐานหรืออริยสัจ เพราะความเปลี่ยวและความกลัวเป็นเหตุ จึงเป็นจิตที่มีหลักยึดเพื่อการรบชิงชัยเอาตัวรอดโดยสุขโต ตามทางอริยธรรมไม่มีผิดพลาด ผู้ที่ประสงค์อยากทราบเรื่องของตัวอย่างละเอียดทั่วถึงโดยทางที่ถูกและปลอดภัย จึงควรแสวงหาธรรมะและสถานที่ที่เหมาะสมเป็นเครื่องพยุงทางความเพียร จะช่วยให้มีความสะดวกรวดเร็วขึ้นกว่าธรรมดาที่ควรเป็นอยู่มาก ดังนั้นทุดังนั้นธุดงควัตรข้อรุกขมูลจึงเป็นธรรมะเครื่องทำลายกิเลสได้อย่างดีเสมอมา ที่ควรสนใจก็เป็นพิเศษอีกข้อหนึ่ง ธุดงควัตรที่เกี่ยวกับการเยี่ยมป่าช้า เป็นธุดงค์เครื่องปลุกเตือนพระและหมู่ชนไม่ให้ประมาทในเวลามีชีวิตอยู่ โดยเข้าใจว่าตัวจะไม่ตาย ความจริงก็คือคนที่เริ่มตายเล็ก ตายน้อย ตายไปอยู่ทุกวันทุกเวลานั่นเอง คือคนที่ตายจนถึงกับย้ายบ้านใหม่ไปปลูกสร้างกันอยู่ที่ป่าช้า จนดาษดื่นแทบจะมาหาที่เผาไม่ได้ และที่ฝังกันก็ไม่ได้ ก็ล้วนแต่คนที่ตายเล็กตายน้อยมาแล้ว เช่น พวกเราผู้ยังมีชีวิตอยู่นี่เอง จะเป็นคนแปลกหน้ามาจากที่ไหน พอจะเห็นว่าเราเป็นคนที่แปลกกว่าเขา แล้วประมาทว่าตนจะไม่ตาย ที่ท่านสอนให้เยี่ยมญาติพี่น้อง ผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ก็เพื่อเตือนไม่ให้หลงลืม ญาติพี่น้องอันดั้งเดิมในป่าช้านั่นเอง เพื่อจะได้ท่องบ่นไว้ในใจว่าเรามีความแก่เจ็บตายอยู่ประจำตัวทั่วหน้ากัน ไม่มีใครจะกล้าอุตริ เย่อหยิ่งตัวว่าจะไม่เกิดแก่เจ็บตายได้ เมื่อสายทานแห่งวัฏฏะที่ตนยังท่องเที่ยวเรียนสูตรอยู่ยังไม่จบ พระซึ่งเป็นเพศที่เตรียมพร้อมแล้วเพื่อความหลุดพ้นจึงควรศึกษามูลเหตุวัฏทุกข์ที่มีอยู่กับตน คือความเกิดแก่เจ็บตายทั้งภายนอก คือการเยี่ยมป่าช้าอันเป็นที่เผาศพ ทั้งภายในคือตัวเองอันเป็นป่าช้าร้อยแปดพันเก้าแห่งศพที่นำมาฝังหรือบรรจุอยู่ในตัวตลอดเวลา ทั้งเก่าใหม่จนนับไม่ครบและแทบเรียนไม่จบ ให้จบสิ้นลงด้วยการพิจารณาธรรมสังเวชโดยทางปัจจเวกขณะ คือองค์สติปัญญาเครื่องทดสอบ แยกแยะข้อมูลความจริงไม่นิ่งนอนใจ ทั้งนักบวชและฆราวาสที่ชอบเข้าเยี่ยมทั้งป่าช้านอกและป่าช้าในตัวเอง โดยการพิจารณาความตายอันเป็นต้นเป็นอารมณ์ย่อมมีทางถอดถอนความเผยเย่อหยิ่งในวัยในชีวิตและในวิทยาฐานะต่างๆออกได้อย่างน่าชม ไม่ชอบพยองผองตัวในแง่ต่างๆตามนิสัยมนุษย์ซึ่งมักมีความพิสดารประจำอยู่เป็นนิจ ทั้งจะเห็นโทษแห่งความบกพร่องของตนและพยายามแก้ไขไปเป็นลำดับมากกว่าจะไปเห็นโทษคนอื่นแล้วนำมานินทาเขาซึ่งเป็นการสั่งสมความไม่ดีใส่ตน นิสัยมนุษย์ที่ชอบเป็นกันอยู่ทั่วไปเหมือนโรคระบาดเรื้อรังชนิดแก้ไม่หายหรือไม่สนใจจะแก้ นอกจากจะเพิ่มเชื้อให้มันมากขึ้นเท่าใดนั้น ป่าช้าก็ยังเป็นสถานที่อำนวยความรู้ความฉลาดให้แก่ผู้สนใจพิจารณาอย่างกว้างขวาง เพราะคำว่าป่าช้าเป็นจุดใหญ่ที่สุดของโลกทุกคนทุกเพศทุกวัยและทุกชาติทุกชั้นวรรณะจำต้องประสบด้วยกัน จะกระโดดข้ามไปไม่ได้เพราะไม่ใช่คลองเล็กๆพอจะก้าวข้ามไปอย่างง่ายดายโดยไม่ได้พิจารณาจนรู้รอบขอบชิดเสียก่อน ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระสาวกอรหันต์ท่านข้ามไป แม้เช่นนั้นก็ปรากฏว่าท่านต้องเรียนวิชาจากสถาบันใหญ่คือความเกิด แก่เจ็บตายจนเชี่ยวชาญทุกๆแขนงก่อนแล้วจึงโดดข้ามไปอย่างสบายหายห่วง ไม่ต้องติดบ่วงแห่งมารอยู่เหมือนพวกที่ลืมตนลืมตายไม่สนใจพิจารณาเรื่องของตัวคือมรณธรรมอันกว้างขวางอยู่ ซึ่งจะต้องโดนในไม่ช้านี้การเยี่ยมป่าช้าเพื่อพิจารณาความตายจึงเป็นทางผ่อนคลายหายกลัวทั้งเรื่องของคนตัวและเรื่องของคนอื่นได้อย่างไม่มีประมาณ จนเกิดความกล้าหาญต่อความตายทั้งที่โลกกลัวกันทั่วดินแดนซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปในวงของนักปฏิบัติธรรมมาแล้ว มีพระพุทธเจ้าพระสาวกเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมเสร็จแล้วจึงประทานพระโอวาทเกี่ยวกับการพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตายไว้ทุกแง่ทุกมุมเพื่อหมู่ชนผู้มีความรับผิดชอบในตนและผู้เกี่ยวข้องได้นำไปพิจารณาหาทางแก้ไขบรรเทาความมัวเมาเขลาปัญญาของตนขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นเวลาที่พอดิบพอดียังไม่สายเกินไป เมื่อสิ้นลมหายใจจงไปถึงสถาบันใหญ่แล้ว ต้องนับว่าหมดหนทางแก้ไข มีอยู่เพียงอย่างเดียวคือ ถ้าไม่เผาก็ต้องฝังเท่านั้นเอง จะพาไปรักษาศีลภาวนา ทำบุญกุศลกุศลทานต่างๆ อย่างแต่ก่อนนั้นคงเป็นไปไม่ได้แล้ว หลวงปู่มั่นท่านเห็นคุณของการเยี่ยมป่าช้าว่าเป็นสถานที่ที่ให้สติปัญญารอบรู้กับเรื่องของตนตลอดมา จึงสนใจเยี่ยมป่าช้านอกและป่าช้าในอยู่เสมอ แม้พระสงฆ์บางท่านที่เป็นลูกศิษย์ท่านก็ยังพยายามตะเกียกตะกายปฏิบัติตามท่าน ทั้งที่ตนเป็นพระที่กลัวผีมาก ซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินกันในคำว่าพระกลัวผีและธรรมะกลัวโลก แต่พระองค์นั้นได้เป็นพระที่กลัวผีเสียแล้ว ท่านเล่าให้ฟังว่าพระองค์หนึ่งเที่ยวธุดงค์ไปพักอยู่ในป่าช้ากับป่าใกล้ๆ แต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าถูกโยมพาไปพักริมป่าช้า เพราะไปถึงหมู่บ้านนั้นตอนเย็นๆ และถามถึงป่าที่ควรพักบำเพ็ญเพียร โยมก็ชี้บอกตรงป่านั้นว่าเป็นที่เหมาะสม แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นป่าช้า แล้วพาท่านไปพักที่นั่น พอพักได้เพียงคืนเดียว วันต่อมาก็เห็นเขาหามผีตายผ่านมาที่นั่น เลยไปเผาที่ป่าช้า ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักท่านประมาณหนึ่งเส้น พอมองตามไปก็เห็นที่เขาเผาอยู่อย่างชัดเจน องค์ท่านเองพอมองเห็นหีบศพที่เขาหามผ่านมาเท่านั้นแหละ ก็ชักเริ่มกลัว ใจไม่ดีและยังนึกว่าเขาจะหามผ่านไปที่เผาที่อื่น แม้เช่นนั้นก็นึกเป็นทุกข์ไว้เผื่อตอนกลางคืนอยู่อีก กลัวว่าภาพนั้นจะมาหลอกหลอนทำให้นอนไม่ได้ตอนกลางคืน ความจริงที่ท่านพักอยู่กลับเป็นริมป่าช้า และยังได้เห็นเขาเผาผีอยู่ต่อหน้า ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลเลย ท่านยิ่งคิดไม่สบายใจและเป็นทุกข์ใหญ่ คือทั้งจะคิดเป็นทุกข์ในขณะนั้น และคิดเป็นทุกข์เผื่อตอนกลางคืนอีก ใจเริ่มกระวนกระวายเอาการอยู่ นับแต่ขณะที่ได้เห็นศพทีแรก เมื่อตกกลางคืนยิ่งกลัวมากและหายใจแทบไม่ออก ปรากฏว่ารู้สึกตีบตันไปหมด น่าสงสารที่พระกลัวผีถึงขนาดนี้ก็มี พอเขากลับกันหมดแล้ว ท่านเริ่มเกิดเรื่องยุ่งกับผี แต่ขณะนั้นมาจนถึงตอนเย็นและกลางคืน จิตใจไม่เป็นอันเจริญสมาธิภาวนาเอาเลย หลับตาลงทีไร ปรากฏว่ามีแต่ผีเข้ามาเยี่ยมถามข่าวคราวความทุกข์สุขดิบต่างๆ อันสืบสาวยาวเหยียดไม่มีประมาณ และปรากฏว่าพากันมาเป็นพวกๆ ก็ยิ่งทำให้ท่านกลัวมาก แทบไม่มีสติยับยั้งตั้งตัวได้เลย เรื่องเริ่มแต่ขณะมองเห็นศพที่เขาหามผ่านหน้าท่านไปจนถึงกลางคืน ไม่มีเวลาเบาบางลงบ้าง พอให้หายใจได้ นับว่าท่านเป็นทุกข์ถึงขนาดที่จะทนอดกลั้นได้ นับแต่วันบวชมาก็เริ่มมีครั้งเดียวเท่านั้นที่ต่อสู้กับผีในมโนภาพอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง ท่านจึงพอมีสติระลึกได้บ้างว่าที่เราคิดกลัวผีก็ดี ที่เข้าใจว่าผีพากันมาเยี่ยมเราเป็นพวกๆก็ดี อาจไม่เป็นความจริงก็เป็นได้ และอาจเป็นเรื่องวาดมโนภาพศพขึ้นหลอกตัวเองให้กลัวไปก่อนเปล่าๆมากกว่า อย่ากระนั้นเลย เพราะถึงอย่างไรเหล่านั้นก็เป็นพระธุดงคกรรมฐานทั้งองค์ ที่โลกให้นามว่าเป็นพระที่เก่งกาจอาจหาญเอาจริงเอาจัง และเป็นพระประเภทที่ไม่กลัวอะไรอะไร ไม่ว่าจะเป็นผีที่ตายแล้ว หรือเป็นผีเปรต ผีหลวง ผีทะเลอะไรอะไร มาหลอกก็ไม่กลัว แต่ที่เราซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่โลกเคยยกยอสรรเสริญอย่างยิ่งมาแล้ว ว่าไม่กลัวอะไร แล้วทำไมจึงมาเป็นพระที่อาภัพอับเฉาวาสนา บวชมากลัวผี กลัวเปรต กลัวลม กลัวแล้ง อย่างไม่มีเหตุมีผลเอาได้ เป็นที่น่าอับอายขายหน้าหมู่คณะ ซึ่งเป็นพระธุดงคกรรมฐานด้วยกัน เสียเรี่ยวแรงและกำลังใจของโลก ที่อุตส่าห์ยกยอว่าเป็นพระดี พระไม่กลัวผีกลัวเปรต ครั้นก็เป็นพระอย่างนี้ไปได้ เมื่อพรรณนาคุณของพระธุดงค์ตำหนิตัวเองว่าเป็นพระที่เหลวไหลไม่เป็นท่าแล้ว ก็บอกกับตัวเองว่านับแต่ขณะนี้เป็นต้นไป ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เรามีความกลัวในสถานที่ใดก็จะไปในสถานที่นั้นให้จงได้ ก็บัดนี้ใจเรากำลังกลัวผีที่กำลังถูกเผา ซึ่งมองเห็นกองไฟอยู่ในป่าช้านั้น เราต้องไปที่นั่นให้ได้ในขณะนี้ว่าแล้วก็เตรียมตัวครองผ้าออกจากที่พัก เดินตรงไปที่ศพซึ่งกำลังถูกเผาและมองเห็นอยู่อย่างชัดเจน ทันที พอออกเดินไปได้ไม่กี่ก้าว ขาชักแข็ง ก้าวไม่ค่อยออกเสียแล้ว ใจทั้งเต้นทั้งสั่น ตัวร้อนเหมือนถูกแดดเผาเวลากลางวัน เหงื่อแตกโชกไปทั้งตัว เห็นท่าไม่ได้การ จึงรีบเปลี่ยนวิธีใหม่คือเดินแบบเท้าต่อเท้าติดติดกันไป ไม่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ ตอนนี้ท่านต้องบังคับใจอย่างเต็มที่ ทั้งกลัวทั้งสั่นแทบไม่เป็นตัวของตัว เหมือนอะไรอะไร มันก็จะสุดๆสิ้นๆไปเสียแล้วเวลานั้น แต่ท่านไม่ถอยความพยายามที่จะก้าวไปให้ถึงแบบเอาเป็นเอาตายเขาว่า สุดท้ายก็ไปจนถึง พอไปถึงศพแล้ว แทนที่จะสบายตามความรู้สึกในสิ่งที่ทั่วๆไปว่าสมประสงค์แล้ว แต่เวลานั้นปรากฏว่าตัวเองจะเป็นลม และลืมหายใจไปจนแล้วจนรอด จึงข่มใจพยายามดูศพที่กำลังถูกเผา ทั้งๆที่กำลังกลัว แทบจะเป็นบ้าเป็นหลังอยู่แล้ว พอมองเห็นกะโหลกศีรษะผีที่เผาจนไหม้และขาวหมดแล้ว ใจก็ยิ่งกำเริบกลัวใหญ่ แทบจะพาเหาะไปในขณะนั้น จึงพยายามสะกดใจไว้ แล้วพานั่งสมาธิลงตรงหน้าศพ ห่างจากเปลวไฟเผาพอประมาณ โดยหันหน้ามาทางศพเพื่อทำศพให้เป็นเป้าหมายของการพิจารณา บังคับใจที่กำลังกลัวๆให้บริกรรมว่าเราก็จะตายเช่นเดียวกันกับเขาคนนี้นี่แหละ ไม่ต้องกลัว เราก็จะตาย ไม่ต้องกลัว เราก็จะตาย กลัวไปทำไม ไม่ต้องกลัว ขณะที่นั่งบังคับจิตใจให้ตัวเองบริกรรมภาวนาความตายอยู่นั้น ทั้งความกระวนกระวาย เพราะกลัวผีนั้นได้ปรากฏเสียงแปลกประหลาดขึ้นข้างหลัง เสียงบาดย่างเท้าดังเข้ามา เป็นบาดเหมือนมีอะไรเดินมาหาท่าน ซึ่งท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ และเดินเดินหยุดหยุด ลักษณะจดจดจ้องจ้อง คล้ายจะมาทำอะไรท่าน ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่คิดขึ้นในขณะนั้น ก็ยิ่งทำให้ใจกำเริบใหญ่ ถึงขนาดจะวิ่งหนี และร้องออกมาดังๆว่า ผีมาแล้ว ช่วยด้วย ถ้าเทียบกับทางวัตถุก็ยังอีกเส้นผมเดียวที่ท่านจะออกวิ่ง ท่านอดใจรอฟังไปอีก ก็ได้ยินเสียงค่อยๆเดินมาข้างๆ ห่างท่านประมาณสามวา แล้วก็ได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรกรอบแกรบ ยิ่งทำให้ท่านคิดไปมากว่า มันมาเคี้ยวกินอะไรที่นี่ เสร็จแล้วก็จะมาเคี้ยวเอาศีรษะเราเข้าไปหรือ ก็เป็นว่าเราต้องจบเรื่องกับผีตัวร้ายกาจไม่ไว้หน้าใครอยู่ที่นี่แน่ๆ พอคิดขึ้นมาถึงตอนนี้ ท่านอดรนทนไม่ไหว จึงคิดจะลืมตาขึ้นดูมัน เผื่อเห็นว่าถ้าไม่ดีการยังไงจะได้เตรียมวิ่งหนี เพื่อเอาชีวิตรอด ดีกว่าจะมายอมจอมจมให้ผีตัวไม่มีความดีอะไรเลยมากินเปล่าๆ เมื่อชีวิตรอดไปได้เราจะมีหวังได้บำเพ็ญเพียรต่อไป ยังจะมีกำไรกว่าการเอาชีวิตของพระทั้งองค์มาให้ผีกินเปล่าๆ พอปลงตกแล้วก็รีบลืมตาขึ้นมาดูผีตัวกำลังเคี้ยวอะไรกรอบๆอยู่นั่นแหละ พร้อมกับเตรียมจะวิ่ง เพื่อตัวรอดหวังเอาชีวิตไปจอดข้างหน้า พอลืมตาขึ้นมาดูจริงๆ สิ่งที่เข้าใจว่าผีตัวร้ายกาจเลย กลายเป็นสุนัขบ้าน ออกมาเที่ยวเก็บกินเศษอาหารที่มี ผู้นำมาเพื่อเซ่นแก่ผู้ตายตามประเพณี ซึ่งไม่สนใจใครและจะมาจากที่ไหน คงเที่ยวหากินตามภาษาสัตว์ ซึ่งเป็นผู้อาภัพทางอาหารประจำชาติตามกรรมนิยม ส่วนพระธุดงคกรรมฐานพอลืมตาขึ้นมาเห็นสุนัขอย่างเต็มตาแล้ว เลยทั้งหัวเราะตัวเอง และคิดพูดทางใจกับสุนัขตัวไม่รู้ภาษาและไม่สนใจกับใครนั้นว่า แหม สุนัขตัวนี้นี่มีอำนาจวาสนามากจริง ทำเอาเราแทบตัวปลิวไปได้ ก็จบไปแล้วค่ะ ในเรื่องที่หลวงปู่มั่นประสงค์จะสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความกลัวและความท้าทาย เพื่อไปเยี่ยมป่าช้าในเวลากลางคืน โดยไม่มีความกลัวหรือความวิตกกังวลใดๆ และได้พบกับ ยักษ์อสูรหรือสัตว์ป่า ที่อยู่ในป่าช้า แต่หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้แสดงความกลัวหรือความวิตกกังวลใดๆ และได้ปฏิบัติธรรมะและก็สวดมนต์อย่างสงบและเยือกเย็น เรื่องราวนี้จึงเป็นเรื่องราวที่แสดงถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตนของหลวงปู่มั่น และก็สอนให้ลูกศิษย์ได้ปฏิบัติตนตาม และเรื่องราวที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและ และความมั่นใจให้กับผู้คนได้ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่รับฟังรับชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ขอกราบอภัยด้วยค่ะ และขอขอบพระคุณนะคะ ภาพจาก เอ ไอ จากแอปต่างๆนะคะ หนังสือประวัติหลวงปู่มั่นโดยหลวงตามหาบัว หนังสือโพเพชรค่ะ ภาพแล้วก็ข้อมูลโดยท่านรจนายานะนะคะ เรียบเรียงโดยครูพัชรีค่ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ